ครับก็กราบสวัสดี FC ทุกท่านพบกับเรา POK fishing มีแบบไหนตกแบบนั้น ครับวันนี้พากลับมาซ้ำหมายเดิมให้ที่ได้ปลานวลจันทร์ EP ที่แล้ว เดี๋ยวมาดูผลงานครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหมมีเวลาสัก ตอนนี้ก็ บ่าย 2:14 43แล้วมีเวลาอีกสัก2 ชั่วโมง นะครับดูครับ ฝนก็เริ่มตั้งเขามา มาลุ้นกันครับ ว่าเราจะได้ชมตัวไหม ไซส์นี้มันมีปลากระมังที่สวยครับ เดี๋ยวคอยลุ้นกันครับว่าวันนี้มันจะมีตัวเข้ากินไหม ไปครับ เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งไปครับก็จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย เราจะตกกันในระยะ39เท่านี้ สายเมนที่ใช้ก็สายเมน 2.0 ชิงหน้าก็ 2.0 นะ2ตะขอ 0.5 ตกเป็นไม้ตายตะกัววิ่งครับเพราะว่าน้ำยังไหลเหมือนเดิมครับ ไหลเอื่อยๆฮะ ไปครับ ไปดูกันครับ สูตรเหยื่อนาๆหลายคนถามกันมา ให้ผมลองก่อนฮะสักพักหนึ่งฮะถ้ามันได้ เรื่องหรือว่ากินดียังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นคลิปวิดีโอ เล่าให้ฟังนะฮะ ให้ผมทดลองก่อนช่วงนี้ยังไม่ก็อยู่ในช่วงทดลองฮะ ยังไม่แน่ใจฮะ ก็เลยยังไม่กล้าบอก พี่ๆนะ กลัวเอาไปทำแล้วมันจะไม่ดีฮะ แต่ผมลองอีกหลายๆหมายก่อนนะฮะถ้ามันได้ดียังไงแล้ว ผมจะเล่าให้ฟังอีกทีครับว่ามัน ทำยังไง ไปครับ ไปดูกันครับไม้แรก นะ ไม่รู้ว่าจะได้ตกนานแค่ไหนดูฮะมาแล้วครับ มืดมาเลยครับดูครับ โอ้ยตั้งแต่จะแย่อีกแล้ววันนี้ น่าจะพกแห้วอีกแล้วมั้งครับกลับบ้าน ต้องรอครับรอลุ้นดู แห้วก็แห้วฮะมาแล้ว ต้องลองครับ ครับไม้สองไม้แรกไปโดนแล้ว
ไม่น่ารอดไม่น่ารอดครับ
กลางร่มก่อนนะ อีกสักหน่อยไหนๆก็มาแล้ว โอ้ยนานฮะอยู่ไม่ได้ครับทางนู้นมาแรงกว่าฮะเสียงบุ้มบุ้มบุ้มมาแล้วครับ ไปครับขอตัวครับเก็บของครับไม่ไหว ครับก็ประกอบเบ็ดเสร็จเรียบร้อยวันนี้จะตกเป็นระยะ39ฮะเหมือนเดิม ตกเป็นไม้ตายฮะ สายเมน 2.0 ชิงหน้าก็ 2.0 ตะขอ 0.5 2 ตะขอนะตกเป็นไม้ตายตะขอวิ่ง เพราะว่า วันนี้ฮะ สีน้ำก็เปลี่ยนครับ น้ำไหลแรงกว่าเดิม มันตกมา2 วันที่แล้ว โอ้โห แรงมากฝน มาวันนี้น้ำไหลแรงฮะแรงกว่าเดิม แล้วเดี๋ยวไปดูผลงานกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหม ซ้ำหมายเดิมนะครับ หมายที่ได้นวลจันทร์วันนั้นนะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานไหม ไปครับ จับจีบบีบตูด เรียบร้อย ไปครับไม้แรก ครับ ดูครับว่าวันนี้เราจะหมานไหม สวายครับ ถอนครับมาแล้วครับตัวแรก นานเหลือเกินพวกคุณเลย โอ้โหมาแล้วครับ ในที่สุดก็มีแบบปลาให้นานาดูฮะ ตะเพียนไซมินิ นี่ครับ อย่าดิ้นทีจ้า อย่าดิ้นทีจ้านี่ครับ ไปครับตามต่อ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่รู้มาอะไรครับโอ้โหตะโกกครับ มาแล้วครับตัวที่สองตามมาแล้วครับ สักครู่นะครับสักครู่ นี่ครับ ตะโกกครับไซส์สวยๆครับไปต่อครับ ถอนครับถอนครับถอนมาโดนสิครับอะไรไม่รู้โดนแล้ว โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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 ครับมาแล้วครับมาแล้วโอ้โหกระมังใสสวยครับ กระมังใสสวยสวยสวย มาแล้วครับ นี่ครับกระมังไซนี้ที่ตามหา ไปดูนะครับสักครู่นะครับ เป็นปากครับ สักครู่นะครับนี่ครับ นี่ครับ ใสสวยครับ เจ๋วแล้วครับไปต่อครับ ถอนอย่างนี้ครับโอ้โหโอ้โหหลุดครับ โอ้เสียดาย โอ้หลุดครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ต่อครับ จุ่มๆข้างหน้านะฮะน้ำลึก กดครับโอ้โหโดนแล้วครับ โอ้โหครับ ไม่รู้อะไรครับกดโอ้โหหมาแล้วครับกำมังครับ โอ้โหใสสวยครับ โอ้ยลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว มา ได้แล้วครับ สักครู่สักครู่ มังไซนี้เลยครับนี่ครับ ไซงามๆเลยครับ ไปครับตามตัวต่อครับ มา ถอนครับถอนโอ้โห มาแล้วครับอะไรครับเนี่ย โอ้โห ตายแล้วครับนี่ครับขยง ดูไซส์ขยงครับเดี๋ยวผมให้ดูสักครู่นะครับ นี่ครับ โอ้โหดูไซส์ขยงครับ ใหญ่นะนี่ฮะเทียบกับนิ้วครับนี่2 นิ้วเลยครับ โอ้ไปครับหาต่อครับ ไปครับ ตามต่อครับ มิดครับโอ้โหไม่รู้ปลาเลยครับหนักๆครับ หนักๆครับโอ้โหกำมังครับ โอ้โหกำมังไซส์สวยครับมาอีกแล้วหนึ่งตัวครับ สักครู่นะครับสักครู่ นี่ครับกำมังไซส์นี้ครับ นี่ครับ ไซส์3 นิ้วฮะเนี่ย4 นิ้วได้ฮะได้ฮะ4 นิ้วครับไปต่อครับ ปลาเข้าแล้วครับจับจีบเล็กๆครับ ไป ปลาเข้าแล้วจับจีบเล็กๆก็พอ กดดิกดดิ กดครับกดโอ้โหหมายแล้วครับ กดครับตัวนี้โอ้โหกำมังครับ ตักไม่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  ตักไม่ตักไม่โอ้ ครับ สักครู่นะครับสักครู่ นี่ครับกำมังครับ สายสวยๆครับไปต่อครับ นะครับให้ผมไป พาชมอาการทุ่นมั่งดีกว่าไปครับดูอาการทุ่นกันมั่ง ต้องขออภัยนะหลายๆท่านนะฮะ ถ้าคลิปออกมาแล้วมันไม่สวยไม่ถูกใจนะเพราะว่า ผมใช้กล้องมือถือถ่ายตัวเดียวครับ ต้องขออภัยไว้จากณที่นี้ด้วยนะครับ ครับไปดูอาการทุ่นฮะ ตอกลงไปค้างเลยครับ ไหลครับโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหขยงครับขยงแต่ละตัวใหญ่มากครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะครับสักครู่นะครับ อันตรายครับอันตรายครับสักครู่ นี่ครับขยงครับ ไซส์ใหญ่นะฮะนี่ฮะ2 นิ้วฮะ2 นิ้วครับไปต่อครับ ไหลครับ ไม่อยู่ ไหลสวยๆยังไม่อยู่นะครับเอาใหม่ครับ มาครับมีกดครับมีกดอันนี้ปลาครับอันนี้ปลาอันนี้ปลาครับไม่ใช่น้ำ อันนี้ปลากินครับ ปิ่มแล้วปิ่มแล้วครับ กดแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับ โอ้โหครับปลาสร้อยครับ สักครู่ครับสักครู่ โอ้ย นี่ครับ นี่ฮะ ปลาสร้อยฮะปลาสร้อยไซส์สวยๆครับไปต่อครับ ไปชมต่อครับ ไหลงามๆครับโอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรครับสักครู่ครับโอ้โห มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ยโอ้โหกระมังครับกระมังครับโอ้โหกระมังใหญ่ครับ มังครับกระมัง โอ้โหได้แล้วครับ สักครู่นะครับ นี่ครับนะฮะกระมังไซส์นี้นะครับนี่4 นิ้วเลยครับ สวยๆครับ ไปต่อครับ คึมอีกแล้วครับ คึมอีกแล้ว แต่แดดก็ยังเจ็บอยู่นะฮะแดดยังเจ็บแจ๋อยู่เลยฮะแต่คึมอีกแล้ว ต้องยอมเขาครับ ถึงฤดูเขาแล้วต้องยอม กดแล้วครับเรียบร้อยครับไม้นี้ไม่พลาดครับ โอ้โห ไม้นี่เองครับ ไม้นี้ไม่พลาดครับ รอมานานครับ ที่สุดก็เห็นตัวแล้วครับกับมังนี่เอง โตนะกับมัง เป็นปากครับ นี่ครับ เนี่ย4 นิ้วได้ครับ เยี่ยมครับ ข้างในลึกไปฮะ ถอนเลยครับโอ้โห ลอยมาเลยครับ เพียนไซส์มินิ ลอยมาเลยครับ เพียนไซส์มินิไปต่อครับ นะ ขออีกสักไม้ฮะเดี๋ยวยังไงผมส่งงานให้น้าๆก่อนแล้วกัน ว่าขณะนี้ก็16 นาฬิกาแล้ว4 โมงเย็นแล้วเดี๋ยวส่งงานให้น้าก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปดูไม้นี้กันครับ เดี๋ยวไปดูสรุปผลงานปลารวมกันครับ ถอนพวดขึ้นมาครับ ไม่โดนนะ ไปนะ ไปครับ ไปดูสรุปผลงานปลารวมกันดีกว่าครับไปครับ สรุปผลงานปลารวมครับ โอ้ยนี่ครับวันนี้สรุปผลงานปลารวมวันนี้ ครับ นี่ฮะ มีกระมังไซส์สวยๆฮะ6ตัวฮะขยง2ตัวแล้วก็ ตะเพียนมินิ2ตัวครับตะโกกตัวนึงครับ ใช้เวลาตกไปฮะผมเริ่มจัดของก็ บ่ายโมงครึ่ง อันนี้ก็ 4 โมงตรงใช้เวลา3 ชั่วโมงกว่าๆฮะ ครับผลประกอบการก็อย่างที่เห็นนะฮะ ใช้เวลาตกไปประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง ในกระมังสัก7ตัวฮะขยง2ตัวแล้วก็ตะโกกตัวหนึ่ง บรรดาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราโอกาสหน้าเราจะไปตกที่ไหน แต่นาๆไปตามลุ้นกันครับ นะครับสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย